บุกสทน.สำนักงานใหญ่ มาไกลถึงองครักษ์จังหวัดนครนายก
เป็นศูนย์วิจัยพร้อมทั้งให้บริการด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
จะมีอะไรบ้างไปดูกัน
ไปดูกัน
There's something about this guy I just can't live alone, so tell me, babe, what's it gonna be? He said, you don't know what you mean to me. No matter what I do, all I think about is you.
อันแรกที่เรามานะคะ คือโรงเก็บกากกัมมันตรังสีค่ะ เป็นที่เก็บกากกัมมันตรังสีที่ไม่ได้ใช้แล้ว ให้ปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม
โอ้อาคารต่อมานะคะ เป็นอาคารเพาะเลี้ยงแมลงวันค่ะ เป็นการฉายรังสีให้แมลงวันผลไม้กลายเป็นหมัน เดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเราจะพาไปดูกันนะคะ
ทุกคนอาคารใหญ่ๆตรงนี้นะคะ คือโทคาแมคค่ะ ดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ดวงเดียวของประเทศไทย
มามาต่อมานะคะจะเป็นอาคาร e-beam ค่ะสำหรับฉายอัญมณีนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้อัญมณีเนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้น สามสิบ เท่า
เราจะมองข้ามไม่ได้เลยนะคะ คือกลุ่มคนบำรุงรักษาอุปกรณ์ในหน่วยงานสทน.อาคารเครื่องมือกลและเครื่องยนต์ค่ะ
อีกอาคารที่สำคัญนะคะ คืออาคารผลิตเภสัชภัณฑ์รังสี ใช้ผลิตสารเภสัชรังสีที่มีใช้ในโรงพยาบาลทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
อาคารที่สุดท้ายที่เรามานะคะ คืออาคารปฏิบัติการสอบเทียบเครื่องมือวัดรังสีค่ะ ช่วยในการปรับเทียบเครื่องมือให้เครื่องมือวัดรังสีเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้น
คลิปหน้าเราจะยังไม่ไปไหน
เราสองคนจะพาไปเจาะลึกห้องปฏิบัติการของสทน.องครักษ์
จะเป็นเรื่องไหนกันบ้าง
ฝากติดตามกันด้วยนะบ๊าย
บาย